10 ปัญหาร้านโต๊ะจีน ที่พี่ๆมาบ่นให้ฟังบ่อยที่สุดนะครับว่านะครับปัญหาข้อแรก แต่ปัญหาข้อนี้ก็นานที่จะได้เจอนะครับ ก็คือ ร้านโต๊ะจีนเทงานลูกค้านะครับผม คือเจ้าภาพที่จะไปสั่ง งานโต๊ะจีนร้านไหนนะครับ ก็ให้ เข้าไปติดตามผลงานของร้านนั้นๆนะครับ ว่า เขามีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับผม แล้วก็ไปดูคอมเมนต์ว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนหรือเปล่านะครับ หรือข้อต่อไปนะครับก็คือ อุปกรณ์ ภาชนะไม่สะอาดนะครับผม อันนี้ก็สังเกตได้ชัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมเก้าอี้อาจจะเอาผ้าคลุมงานก่อนๆมาคลุมให้เรางานนี้นะครับ เราก็จะเห็นคราบเลอะเปื้อน ได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆก็จะ เป็นหม้อไฟนะครับ ก็จะมีรอยคราบดำกระดำกระด่างนะครับ ไม่เงาไม่สะอาด ก็จะเป็นแก้วนะครับมีขี้ดินขี้ฝุ่นติดหรือเปล่านะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือ เมนูไม่ได้ตามที่สั่งนะครับ ข้อนี้ก็ จะพบเห็นอยู่ต้นทุนสูง สู้ไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนเมนูโดยพลการโดยที่ไม่แจ้งเจ้าภาพนะครับ หรือ หาวัตถุดิบไม่ได้อย่างนี้นะครับ ก็จะเอาเมนูอื่นให้ลูกค้าเลยนะครับ อันนี้ก็พบเห็นอยู่บ่อยครั้ง ข้อ 4นะครับก็คืออาหารไม่ตรงปกนะครับ อาจจะสีสันหรือวัตถุดิบไม่เหมือนกับในคลิปวิดีโอที่ถ่ายมานะครับผม หรือได้ปริมาณน้อยนะครับ ครับข้อ 5 ก็คือรสชาติ ไม่อร่อยนะครับ อันนี้ก็ อยู่กับความชำนาญของแต่ละร้านแล้วนะครับ ว่ามีความชำนาญในการปรุงอาหารมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือบางร้านให้พนักงานออกงานไปจัดแทนเถ้าแก่นะครับ ปรุงรสชาติออกมา ไม่ได้ตามมาตรฐานนะครับผมข้อ 6 นะครับก็คือวัตถุดิบไม่สดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไก่ตัวเป็ดตัวหรือ ปลาเป็นตัวนะครับ หรือวัตถุดิบ บางอย่างนะครับ มีกลิ่นนะครับไม่สด อาจจะเป็นการที่แช่ถังมาไม่ดีนะครับ ขาดความเย็นนะครับ ขาดความเอาใจใส่นะครับผม นี่ก็ เป็นปัญหาที่พี่ๆมาบ่นให้ฟังนะครับข้อ 1ข้อ 7นะครับ ปริมาณอาหารน้อยนะครับ ทานไม่อิ่มนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ ท่านเจ้าภาพแล้วครับว่า ท่านนั้นได้เข้าไปติดตามผลงานร้านนั้นๆไหม พบเห็นเราพูดคุยเกี่ยวกับปริมาณได้ตกลงกันไว้หรือเปล่า ต่อไปข้อ 8 นะครับ ให้แขกนั่งรอทานอาหารนานนะครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความชำนาญของแต่ละร้านแล้วนะครับ ว่า การออกอาหารนั้น มีความคล่องตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ ท่านเจ้าภาพก็จะมาบ่นให้ฟังว่าบางร้านก็ออกอาหารไม่ต่อเนื่องนะครับ ทำให้แขกรอทานนะครับ บางที่ก็ยังไม่ทันได้ออกของหวานเลยแขกกลับก่อนแล้วนะครับ นั่งรอนานเกินนะครับผมสำหรับร้านเรานะครับ สไตล์การออกอาหารก็คือออก ติดติดกันเลยนะครับ เน้นเสิร์ฟร้อนๆนะครับ ไม่ว่าจะกี่โต๊ะกี่โต๊ะเราออกนะครับ ติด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 กันเลย ไม่มีพักนะครับผม บางงานแขกทานไม่ทันครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือจัดงานแล้วแขกท้องเสียนะครับ อันนี้ก็มีให้พบเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ พอเสร็จงานแล้วแขกก็ท้องเสียเข้าโรงพยาบาลบ้างนะครับ สำหรับร้านเราไม่มีนะครับ ไม่เคยมีประวัติแบบนั้นนะครับ เราเน้นปรุงสดใหม่หน้างาน แล้วก็มีพนักงานควบคุมดูแลในส่วนของครัวนะครับ ไม่ให้คนนอกเข้ามานะครับผม ข้อ 10 ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ การบริการนะครับ บริการไม่ดี เก็บโต๊ะไล่แขกบ้าง หรืออาจจะเป็นกริยาท่าทางคำพูดคำจานะครับ ของทีมงานค่อยสุภาพ หรือชักสีหน้าใส่แขกสำหรับร้านผมแล้วนะครับ ผมเน้นพนักงานเป็นพิเศษเลยนะครับผม เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นกับร้านเรานะครับ เพราะว่าร้านเรานั้นเน้นการบริการเป็นพิเศษเลยนะครับผม พี่ๆนะครับ เคยพบเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับร้านโต๊ะจีนนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก แชร์ไปให้เพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ ขอตัวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ